ไม่ไกล่เกลี่ยแล้วค่ะ
อยากเรียกร้องในสิ่งที่เราเคยให้ไปอื่นๆด้วยไหมครับพี่
ไม่ค่ะ
ไม่เอา
แต่กว่าที่เอ๊จะมีแฟนคลับทั่วประเทศไทยขนาดนี้กว่าและเอ๊ไม่ได้เป็นแค่นางสาวไทยเนาะเอ๊เป็นทั้งนางสาวไทยเอ๊เป็นทั้งดาราแล้วก็เป็นทั้งนักร้องด้วยเอ๊เป็นสามอาชีพเลยในวงการบันเทิงดังนั้นเนี่ย ชื่อเสียงกว่าทำให้คนรักได้ขนาดนี้มีแฟนคลับได้ขนาดนี้เอ๊ไม่ได้สร้างภายในวันเดียวค่ะ จริงๆอ่ะที่มาออกว่าอยากให้ประชาชนไทยแล้วก็สื่อมวลชนแล้วก็ทุกคนได้ทราบถึงข้อเท็จจริง
ค่ะ
ว่าการที่น้องเข้ามา ฟ้องร้องเราหรือขอความเป็นธรรมน่ะเอาจริงๆแล้วถ้าเกิดใครดูโหนกระแสเมื่อสักครู่นะคะคนขอความเป็นธรรมน่าจะเป็นพี่เอมากกว่า จริงๆแล้วทั้งชีวิตที่แบบทุ่มเทให้น้องอะค่ะ
ในวันนี้ที่ออกมาพูดเราอยากจะบอกอะไรกับประชาชนบ้างครับผมสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่ตรงกับสิ่งที่น้องเคยพูดไปก่อนหน้านั้น
ก็ให้รู้ว่าเราเป็นคนไม่ได้คิดจะยักยอกทรัพย์ใคร
ค่ะ
เราไม่เคยคิดจะขโมยของใครหรือว่าจะเป็นแบบเอามาจำนำหรือว่าเอามาดัดแปลงรถหรืออะไร
ค่ะ
เรามีที่มาที่ไปอะค่ะอย่างที่คุณทนายบอกว่านะคุณทนายวรบบอกว่าที่เอไม่ได้เอารถให้น้องอะตั้งแต่แรกเพราะอะไร
ครับ
ค่ะ
ครับเพราะว่า รถคันนี้นะครับ มันเป็นลักษณะของการถือแทนกันนะครับเนื่องจากว่าคุณเอเนี่ยเป็นคนชำระเงินนะครับครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยใช้ชื่อของน้องเนี่ยเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์แทนเท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้นกรรมสิทธิ์เนี่ยก็ยังอยู่ที่คุณเอ
อืม
นะครับครับ
แล้วทำไมพี่เอถึงไม่ส่งค่างวด5 เดือนบ้านกับรถนะครับผม
ค่ะ ที่ประมาณ 3-4 เดือนเอาจริงๆอะค่ะเอาหลักความเป็นจริงเนาะถ้าใครมีแฟนนะคะเลิกกับแฟนแล้วนะคะทั้งดาวด้วยทั้งผ่อนด้วยมาตลอดเลิกกันแล้วจำเป็นต้องส่งต่อกันไหมคะ
อืม
เอาหลักความเป็นจริงอะค่ะคือเอ๊ดูแลมาทั้งชีวิตแล้วดังนั้นเนี่ยพอถึงวันหนึ่งที่เราต้องไปจากบ้านนะคะเอ๊ก็ออกให้แต่คุณแม่ไม่คุณห้ามพูดแต่ว่าคุณเขาให้เวลาเราแค่แบบ30 วันในการย้ายอะมันบางทีคนเราอะเหมือนตัวเองจะย้ายที่อยู่สักที่หนึ่งอะค่ะถูกปะตัวเองต้องมีเวลาที่จะแบบว่าหาที่อยู่ใหม่ดาวหรือไม่ใช่คนเราอยู่ดีจะหาที่อยู่ใหม่เร็วมากภายในเวลา30 วันมันหาได้เลยมันยากมากเลยนะคะมันต้องใช้เวลามันต้องให้เวลากับเราอะ ทุก
เหล่านี้เป็นเพราะว่าการจบไม่ดีแล้วก็พูดจาไม่ดีด้วยไหมครับพี่เอ
ก็คือต่างคนต่างเลิกกันไปเลยอะค่ะเพราะว่ามันมีที่มาที่ไปของการที่น้องไม่ได้มีเราคนเดียว
อืม
น้องเที่ยวทุกอย่างอะค่ะเราว่าเราก็ไม่ก้าวก่ายดีกว่าเอาว่าแค่ตรงนั้นก็จบกันด้วย เจอกันก็คงนะก็คงแบบก็คุยกันธรรมดาแต่ว่าไม่ได้ให้ความรู้สึกดีๆกันแล้วอะค่ะ
แต่พี่เอมีหลักฐานชัดเจนใช่ไหมคะว่าเขามีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ณวันนั้นพี่
เขาเหมือนเขาบอกว่าเหตุผลที่แตกหักเพราะว่าเขาไม่ค่อยชอบลูกบุญธรรมพี่เอแค่เหตุผลเดียวเมื่อกี้ที่เขาพูด
เดี๋ยวเอาไว้ เรื่องนี้อย่าเพิ่งพูดเลยดีกว่า ครับ ครับ
คือลูกบุญธรรมพี่เอก็คือเป็นน้องฟ้าคอยดูแลเราทุกอย่างนะคะเราก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันเขาคิดอะไรอยู่นะคนเราคบกันมันเป็นแฟนกันลูกบุญธรรมก็ส่วนลูกบุญธรรมแฟนก็ส่วนแฟนมันต้องแยกแยะอะคนเราอะถูกปะคะ คนเรามันก็รักคนละแบบรักลูกบุญธรรมก็รักแบบหนึ่งรักแฟนมันก็รักอีกแบบหนึ่งถูกไหมคะมันรักคนละแบบอะเอ๊ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบลูกบุญธรรมพี่เออะไร
มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เขาแบบว่าจะต้องเลือกลูกบุญธรรมกับ
แล้วจริงๆหลังจาก
เหมือนเขาบอกเขายื่นให้พี่เอเลือกเลยว่าจะเลือกเขาหรือจะเลือกลูกบุญธรรม
ตัวเขาอย่างเงี้ย อ่า
มัน คำนี้ใช่ไหมคะตอน
มันเลือกไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าลูกบุญธรรมก็ดูแลเราเวลาที่เราเจ็บป่วยหรือว่าเราที่เราไม่มีใครเขาอยู่ข้างๆเราตลอด กับเขาเราก็รักเขาในฐานะแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า เขาเวลาเราเป็นอะไรเขาไม่ค่อยอยู่กับเราอ่ะเขาก็เที่ยวของเขาไปตามภาษาวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่นี่คือจุดแตกหักจริงไหมคะพี่เอ
จุดแตกหักของเขาจะเป็นเรื่องผู้หญิงด้วยหลายๆอย่างอะค่ะเรื่องเที่ยวเขาด้วยหลายๆอย่าง
เราเคยจับได้คาหนังคาเขาไหมคะเรื่อง
จับก็ไปปราบมาแล้วที่ออกข่าวบ่อยๆที่กาญจนบุรีไปปราบมาแล้วที่ลานเบียร์ด้วยอะไรหลายๆอย่าง
อืมอืม
คือ
อย่างเรื่องผู้หญิงที่เรารับสารมานี่เป็นทางฝั่งลูกเราลูกบุญธรรมเราเป็นคนบอกใช่ไหมคะหรือว่าเรื่องผู้หญิงของน้องอะค่ะ
ผู้หญิง อ๋อไม่ค่ะก็แฟนคลับด้วยเขาก็เห็นกันหมดเขาส่งมาให้เราดูก็เขาเห็นแค่สักหลังมือฟ้องเขาก็รู้กันหมดแล้วค่ะ
พี่เอครับในวันที่เลิกกันเราเคยคิดจะเอาบ้านกับรถมาเป็นของเราไหมครับหรือว่าไงเพราะว่าฟองเขาบอกว่าอยากให้พี่เอมีบ้านมีรถเป็นของตัวเอง
เขาบอกเขาไม่ได้อยากได้ตั้งแต่แรก
เอาจริงๆอะที่เราให้บ้านให้รถเป็นชื่อเขาเพราะว่าเราอยากให้เขามีอนาคตที่ดีมีชีวิตที่ดีแล้วก็คิดว่าจะอยู่ด้วยกันนานเราก็เลยดาวให้ด้วยผ่อนให้ด้วย ส่งเรียนให้ด้วย นะคะคือน้องอยู่ในบ้านหลังนั้นกับเราเราดูแลตั้งแต่หัวจรดเท้าดีกว่าเหมือนลูกด้วยเหมือนแฟนด้วยเหมือนสามีด้วยเหมือนทุกอย่างอะค่ะเรียกว่าเป็นครอบครัวดีกว่า
อืม
คิดไหมครับว่าสิ่งที่เราให้ไปในที่ผ่านมามันจะกลายมาเป็นไม้แทงชีวิตเราในวันนี้
ก็ไม่ได้คิดหรอกค่ะแต่ให้ด้วยความบอกว่าไม่ได้เสน่หาให้ความรักคือเราไม่ได้เสียดายตังค์อะ
อืม
เอาว่าตรงนี้ตอนนี้เอ้ไม่ได้เสียดายเงินได้เสียดายความรู้สึก
อืม
6 ปีที่ทุ่มเทแล้วเอ้แก่ลงไปทุกวันทุกวันน่ะตัวเองเข้าใจป่ะน้องเขา ยังเด็กเขาสามารถโตที่จะไปที่อื่นได้แต่เราอะ เราพอแล้วไงเราอายุมากขนาดนี้เรา55แล้วอะแล้วมาเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันก็เจ็บทั้งใจเจ็บทั้งกายเสียทั้งเงินเสียทุกอย่างอะเสียความรู้สึกอะ
เออ
คือถ้าใครเป็นอย่างเออะจะเข้าใจคือทุกคนอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยก็เป็นเพราะว่าเราอายุมากกว่าแล้วก็ชอบเด็กก็จะมีปัญหาอย่างนี้ซึ่งเอ๊บอกกับสื่อมวลชนทุกช่องทุกฉบับทุกที่ทุกเพจอยู่แล้วทุกสื่อว่าแบบเอ๊รู้ว่าวันหนึ่งเด็กต้องไป
อืม
รู้อยู่แล้วว่าอายุมากกว่าแต่การไปอ่ะไม่ใช่มาขึ้นฟ้องร้องความเป็นธรรมหรือทำให้เอ๊เป็นข่าวแบบนี้ อย่ามาแบบเรา มีชื่อเสียงอ่ะการมีชื่อเสียงของคนเราไม่ได้สร้างภายในวันเดียวและอย่างหนึ่งเขามาพูดว่า เราอยู่วงการมานานสื่อมวลชนจะต้องเข้าข้างเราเพราะเรามีอิทธิพลซึ่งมันไม่ใช่เมื่อกี้ก็ออกในโหนกระแสพูดเลยค่ะว่าสื่อมวลชนเขามีจรรยาบรรณถ้าถูกว่าตามถูกถ้าผิดว่าตามผิดเขาไม่ได้เข้าข้างคนผิดเขาไม่ได้เชียร์ว่าเป็นดารามารู้จักมานานแล้วคุณผิดต้องมาเชียร์ไม่ใช่ค่ะดังนั้นน่ะวันนี้ที่ออกมาเพราะออกมาปกป้องตัวเองแล้วอย่างเราไม่ผิดอ่ะเราไม่กลัวค่ะคือเป็นคนตรงมากถ้าใครอยู่วงการมาได้เกือบ40 ปีเนี่ยเพราะว่าไม่โกหกคนดีกว่า
อืม
เรามีหลักฐานทุกอย่างที่เห็นนะคะเดี๋ยวจะไปออกอีก3รายการเนี่ยจะเห็นหลักฐานเพิ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
อย่างเรื่องพนัน
วัน
พี่เอครับพี่เอรู้สึกไงบ้าง
ออนไลน์เขาเล่นจริงไหมคะพนันออนไลน์
น้องเขาเล่นพี่ไม่รู้เรื่องน้องเขาเล่นของเขาเอง
ไม่เพราะว่าวันนี้ประเด็นมันเปลี่ยนตรงที่ว่าเลิกกันเพราะว่าพี่เอหมดตัวกับมีการพนันขึ้นมาเกี่ยวข้องตรงนี้พี่เออยาก
เหมือนตอนนี้เหมือน
พูดยังไงบ้าง
คือพี่เอาถ้าใครเห็นจะเห็นว่าพี่เป็นพรีเซนเตอร์สินค้าเยอะมาก
อืม
พี่ยังมีละครตลอดเวลาพี่ยังขึ้นคอนเสิร์ตอยู่เลยค่ะ ละครล่าสุดปีนี้ลงละคร3เรื่องนะคะคอนเสิร์ตก็เพิ่งจบไปพรีเซนเตอร์ขึ้นบิลบอร์ดฮันนี่คิวก็มีอยู่ข้างบนเต็มไปหมดนะคะพรีเซนเตอร์หมด9ตัวนะปีนี้ค่ะซึ่งอันนี้ก็แล้วน้องแล้วแต่น้องก็จะคิดนะคะคือเวลาที่น้องเขาพูดอะช่วยเอาคลิปคำพูดมาให้ด้วยอย่างที่พี่มี พี่เป็นคนทำอะไรมีหลักฐานค่ะพี่จะมีคลิปพี่จะมีแชทพี่จะมีคำพูดของเขาทุกอย่างคือพี่ไม่พูดลอยๆอ่ะใครก็พูดได้ลอยๆไม่มีหลักฐานอ่ะเป็นพี่พี่ก็พูดได้ ถูกป่ะคะ
เรื่องหมดตัวที่แม่เขาบอกว่าพี่เอต้องไปยืมเงินแม่เขา50,000เนี่ยอันนี้คือเรื่องจริงไหมครับแม่
เอาว่า เงินพี่อยู่ที่ลูกเขาดีกว่า นะ ลูกเขาจะให้แม่เขาก็เรื่องของเขามันก็เป็นเงินพี่นั่นแหละ
ผ่านมาพี่เอเลี้ยงลูกเขาแล้วต้องเลี้ยงครอบครัวเขาด้วย
ถูกต้องค่ะ พี่ส่งเรียนด้วยเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาหรอกค่ะก็อยู่ที่เขาเนี่ยพอเลิกกันแล้วก็แล้วแต่เขาอะค่ะไม่คืนก็ไม่เป็นไรมันชื่อเขาแล้วมันเป็นสิทธิ์ของเขา
แล้วเรื่องการพนันนะครับผม
การพนันของ
ที่เล่นบาคาร่าด้วยกันที่มันมี
พี่ไม่ได้เล่นกับเขาค่ะ พี่ไม่รู้เรื่องเลยค่ะพี่หลับแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะตื่นเช้ามาเห็นน้องร้องไห้พี่ก็ร้องไห้เรื่องอะไรอะเขาทำอะไรผิดหรอเขาบอกเขาไปเล่นบาคาร่าอะไรไม่รู้ในโทรศัพท์มือถือของเด็กวัยรุ่นนะคะโถพี่เปิดเว็บพี่ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยพี่เปิดเครื่องยังไม่เป็นเลยแค่ส่ง message ก็เก่งแล้วพี่อะ
สรุปว่า6 ปีนี่คือเสียไปกับฟองเท่าไหร่คะพี่
ไม่รู้จำไม่ได้
10 ล้านได้ไหมคะพี่
ผ่านมาเขาช่วยในเรื่องค่าใช้จ่ายในบ้านหรืออะไรให้พี่เอบ้างไหมคะจากที่พี่เอจ่ายให้เขาทั้งหมด
ที่ผ่านมาเงินอยู่ที่เขาอะค่ะ เขาก็ต้องเอาเงินตรงนั้นจ่ายปะ
ซึ่งมันเป็นเงินเรา
ถูกค่ะ
พี่ให้เป็นเงินเดือนเหรอครับพี่
หรือว่าเงินทั้งหมดที่มีหามาได้เราให้เขาหมด
ใช่ค่ะ
ให้เขาเป็นคนเก็บเงิน
บัญชีใครครับพี่
แสดงว่ามีเลข10 ล้านนี้ต้องถึงเหรอพี่
ไม่รู้ค่ะไม่ได้นับ
แล้วพี่เอเคยถามไหมเขาว่าเงินมันเหลือเท่าไหร่
ทำไมถึงไว้ใจให้เขาเป็นคนดูแลเรื่องเงินเรา
เราเป็นคนแบบ เราอาจจะเป็นคนเก็บเงินไม่อยู่มั้งคะแล้วก็เลยให้น้องแบบให้น้องคอยดูแลการเงินให้
แล้วเขาเก็บอยู่ไหมครับพี่
เคยนึกเสียดายไหมคะพี่เอว่าวันหนึ่งเราไม่น่าไว้ใจคนคนนี้แล้วสุดท้ายเขาทำ
ไม่ได้เสียดายตังค์นะคะเสียดายความรู้สึกมากกว่าเสียดายว่าแบบ มันเหมือนคนคนหนึ่งที่ดูแล ด้วยหัวใจอะแล้วก็ด้วยทุกอย่างในชีวิตแล้วมันแบบ เจอแบบเนี้ยมันเจอเหมือนมันชาวนากับงูเห่าอะเข้าใจปะมันโดนฉกเลยอะมันเจ็บมันปวดนะ ก็ถามว่าตอนนี้ก็เลยแบบนิ่งเลยไม่กล้ามีแฟนแล้วอะตอนนี้ช่วงนี้นิ่งมากอะนิ่งไปเลยอะ
ของแม่เขาที่ว่าเรากลางรายการมันเจ็บหัวใจ
ก็เจ็บค่ะก็ไม่เป็นไรก็แม่เขาอยากว่าอะไรก็ว่าแม่ทุกคนต้องรักลูกอยู่แล้วเขาต้องปกป้องลูกอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติค่ะ
ที่ผ่านมาเขามีพฤติกรรมแบบลักษณะคล้ายๆแบบนี้ไหมคะรุนแรงแบบนี้ไหมครับ มีเรื่อยๆกับเรา
ไม่
เหมือนหลายคนก็มองว่าอันนี้แบบตามชาวเน็ตบอกว่าเหมือนเขาก็ขาย อัน
นี้ไม่ตอบดีกว่านะอันนี้ไม่ตอบดีกว่า
หลังจากนี้ไปจะดำเนินการยังไงครับเพราะว่าฝั่งนี้บอกว่าถ้าเราฟ้องไปเขาก็จะฟ้องกลับ
ทางฝั่งทนาย
อันทนายยังไงครับผม
ทนายค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องการฟ้องคดีก็ต้องไปดูพยานหลักฐานกันก่อนนะครับ ว่าพยานหลักฐานเนี่ยไปถึงแค่ไหนนะครับ
และในทิศทางนี้ทนายมองว่ามันควรจะฟ้องไหม
ก็ยังไม่มีครับยังไม่มี
พี่เอครับด้วยความที่เราเคยเป็นคนรักกันเราคิดว่าจะไกล่เกลี่ยกันหลังบ้านก่อนไหมครับ
ไม่ค่ะ
ก็ยืนยันเลยว่าเอาให้สุด อืม
ไม่ไกลเกลี่ยแล้วค่ะ
จะ อยากเรียกร้องในสิ่งที่เราเคยให้ไปอื่นๆด้วยไหมครับพี่
ไม่ค่ะ
ไม่เอา
แต่
อา
ชื่อเสียงคนเราไม่ได้สร้างภายในวันเดียวค่ะ
ค่ะ
อืม
เรียกว่าถ้าจะฟ้องนี่คือเป็นทิศทางของการ
ทำให้เสร็จ
ทำให้เสียชื่อเสียง
ก็ให้คิดดูว่าชื่อเสียงคนเราไม่ได้สร้างภายในวันเดียว กว่าที่เอ๊จะมีแฟนคลับทั่วประเทศไทยขนาดนี้กว่าและเอ๊ไม่ได้เป็นแค่นางสาวไทยเนาะ
อืม
เอ๊เป็นทั้งนางสาวไทยเอ๊เป็นทั้งดาราแล้วก็เป็นทั้งนักร้องด้วยเอ๊เป็นสามอาชีพเลยในวงการบันเทิงดังนั้นเนี่ย ชื่อเสียงกว่าทำให้คนรักได้ขนาดนี้มีแฟนคลับได้ขนาดนี้เอ๊ไม่ได้สร้างภายในวันเดียว
ในฐานะคนที่ทำงานคนที่เขามา6ปีอะค่ะมองทิศทางอนาคตของฟรองก์เขายังไงบ้างในอนาคต
พี่เอครับ
ทิศทางของฟ้องอนาคต
อืมในอนาคตแบบคน
ในฐานะที่อยู่วงการมาก่อน
คนอยู่ในวงการมาก่อนแล้วก็คบกันมา6ปีอย่างเงี้ยค่ะ
และด้วยความที่เราเคยรู้จักเขามาก่อน
การที่เขาทำแบบเนี้ย เส้นทางชีวิตเขาจะเป็นยังไง
ไม่ทราบอะค่ะมันอยู่ที่น้องอะค่ะ เอาจริงๆแล้วฟ้องเป็นเด็กน่ารักนะแต่ว่าเขาอาจจะแบบด้วยความที่เขาอ่อนหัดแล้วก็แบบมันมีคน คอย
สิ่งแวดล้อมรอบ
อะไรสักอย่าง
อ
ข้าง
อะไรสักอย่างหนูก็ไม่รู้อะเราก็ไม่รู้อะเนาะแล้วแต่เขาอะค่ะคือ
า เชื่อว่ามีคนเป็นกุนซือให้เขาในการใช้ชีวิตเหมือนกัน
<laughs> ไม่ทราบเหมือนกันค่ะก็แล้วแต่เขาอะค่ะให้เขาคิดได้อยากให้เขาโตแค่นั้นเองค่ะ
อ่า
เออ
ตอนที่คบกันคุณแม่เขาเข้ามาพัวพันเกี่ยวยุ่งในชีวิตคู่ของเรายังไงไหมคะ
ไม่ตอบดีกว่า
พี่เอครับรู้สึกไงพอข่าวนี้มันออกไปมันก็จะต้องมีคนเม้นในแง่ลบกับชาวเน็ตเราอยากจะเตือนชาวเน็ตไหมว่าเม้นเบาๆเดี๋ยว
เขาก็ถอยหลัง
ไม่เป็นไรค่ะมันก็เอาตามความจริงอะค่ะคือเป็นนักแสดงทำใจอยู่แล้วค่ะว่ามีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดความที่พี่อยู่วงการมานานมาก พี่เป็นคนไม่ใส่ใจกับ คำลบหรือคนด่าเพราะว่า เขาไม่ได้ทำให้พี่เจริญขึ้นหรือว่าเร็วลงหรืออะไรก็ตามดังนั้นเนี่ย คนที่อยู่วงการบันเทิงต้องนิ่งอะค่ะต้องนิ่งมากนะบอกทุกคนที่โดนอย่างเอ้เนาะอย่าไปสนใจตามกระแสเม้นที่แบบแรงๆแล้วก็เรารู้ตัวเราดีที่สุดว่าเราทำอะไรอยู่ตอนนี้เราผิดหรือเราถูกนั่นคือคำตอบที่อยู่ในใจเราอยู่แล้วดังนั้นน่ะ อะไรที่มันลบแล้วมันกระทบกระเทือนกับ การงานของเราหรือว่าอาชีพของเราหรือความรู้สึกของเราอย่าไปใส่ใจ
อืม
อย่าไปแคร์เขาจะ no สน no care จะท่องไว้อย่างนี้ตลอดก็เลยทำให้พี่อยู่วงการได้นานเพราะพี่แกร่งมากแล้วเพราะว่ามันเจออะไรมาเยอะแล้วมันไม่ใช่ครั้งแรกแล้วอะ
อืม อืม อืม
เจอมาเยอะแล้วอะค่ะ
นี่ขออนุญาตถาม
คือนะวันเนี้ยถ้าเขาไม่ออกมาเพจสายไหมพี่เอก็จะไม่ออกมาพูด
อ๋อไม่ออกค่ะ
อืม
ถ้าน้องไม่ออกมาเพจสายไหมต้องรอดขอความเป็นธรรมเราจะไม่ออกสื่อแล้วเราจะไม่แฉอะไรคนแม้แต่อย่างเดียว
อืม
ก็เดี๋ยวติดตามหลายๆรายการยังมีอะไรต้องออกอีกเยอะมาก
อีกเยอะใช่ไหมคะ
ก็เลยถามว่าหลักฐานต่อไปที่เราจะเปิดมัน
ต้องไปตามดูในรายการ
กระซิบหน่อย
ก็คือไม่ใช่แค่เรื่องบ้านเรื่องรถอย่างเดียว
spoil หน่อยค่ะ
ไปตามดูในรายการ
ขออนุญาตถามนะคะว่ามีแฟนเด็กเข็ดไหมคะ
เออ ตอนนี้เข็ดมากแต่ว่าเดี๋ยวอนาคตเราก็ไม่รู้ต่อไม่ได้เอาจริงๆป่ะคนเราเอาความเป็นจริงอะเราไม่รู้อนาคตหรอกว่า สมมุติเราบอกเข็ดวันนี้อะ วันหน้าเกิดมีเด็กมาชอบแล้วเราเกิดชอบขึ้นมาเอาจริงๆคนเราถ้ารู้อนาคตก็ดีสิคะเราไม่รู้ดังนั้นจะตอบว่าเข็ดไม่เข็ดเราไม่รู้แต่ว่าถ้าวันหนึ่งเจอคนดีสาธุขอเจอคนดีสักครั้งเถอะนาขอสักครั้งเดียวในชีวิตอะก่อนตายก็ได้อะ
อุ๊ย เออ โอ้
ไม่งั้นพี่ถามหน่อยคบเด็กมันดียังไงครับสุดท้ายแล้วมาฝากให้ไว้ให้คิด
เอาจริงๆอะคบเด็กมันก็ดีเขาเป็นคนเอาใจใส่ตอนรักกันมันก็ดีอะค่ะมันก็ happy เนาะแต่พอเลิกกันน่ะเด็กอะบางทีเขาก็ความคิดเขาน้อยอะไรอย่างเงี้ยเขาคิดไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แค่นั้นเอง
แต่กับเด็กคนนี้อยากฝากอะไรถึงเขาคะสุดท้ายเด็กคนนี้ค่ะอยากฝากอะไรถึงเขา
ใครคะ
ไม่เอา <laughs> อย่าดีกว่าครับ
ไม่มีอะไรค่ะก็แค่แบบว่าให้น้องมีอนาคตดีๆมีชีวิตที่ดีแค่นั้นเองค่ะ
แต่ก็ยังรักเด็กเหมือนเดิมนะครับ
ฮะ
รักเด็กเหมือนเดิม
สโลแกนเหรอคะรักเด็กเหมือนเดิมยังไม่รู้อนาคตค่ะ <laughs> แต่ตอนนี้คือโสดสนิทค่ะ ตอนนี้โสดสนิทจริงๆตอนนี้แบบ9
โอเค
เดือนแล้วเงียบกริบเลยค่ะแบบว่าไม่อยากมีใครแล้ว